สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ พ้อกันมื้อนี้ยามมื้อเช้าครับ FC ครับผม <coughs> พอดีตื่นขึ้นมาเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ FC ครับ ฝัน ก่อนที่ฝันไปยังว่าติ เพราะว่าปู่ดำเพิ่นเอาทองมาลงขันกันครับ FC ครับ <coughs> เอาทองมาลงขันกัน ปู่ดำกับปู่ขาว เพิ่นเอาทองมาลงขันกัน คนละเจ็ดตะกร้า ที่ไปที่มาของความฝันเด้อครับเด้อ FC ครับผม เพิ่นเอามาร่วมกันไว้นะครับ เพิ่นว่าตั้งเรียงกันไล่ซ้ายไว้หั่นล่ะนะครับ แล้วก็ต่างคนก็ต่างตีไปคิดไปนะต่างๆเนาะครับเนาะ ว่าเพราะว่ามันมีบทเรียนงวดก่อนนี่ครับ FC ครับ งวดก่อนนี่ ปู่ดำกับปู่ขาวเอาทองมาลงขันกัน ผู้ใดสิบอกเลขสามตัวถืกนะครับเนาะ เอามาคนละสี่ตะกร้า มาตั้งรวมกันไว้ แต่ว่าแม่เฮียงเพิ่นเว้าบ่ละเอียดครับ FC ครับ พอไหวก็ฟังอยู่ เว้าไปเว้าไปมาเพิ่นก็เลยว่าเลขปู่ดำมาให้เอาไว้หั่นคือ 917 719 ล่ะครับ FC ครับ เพิ่นสิลงขันกันไว้ ปู่ดำมาบอกสามตัวไว้ 719 หั่นล่ะนะครับเนาะ พอไหวก็เลยบ่ได้บอกให้ FC ฟัง เล่าให้ FC ฟังละเอียดว่า การเว้าอยู่ดอกว่าทองเอามาคนละสี่ตะกร้าเนาะครับเนาะ พอไหวก็ไปตี 494 ซะ สองตัวก็ตี 94 ซะนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีคนละสี่อยู่แล้ว แต่บัดรวมกันพัดบ่เอาครับ FC ครับ รวมกันหั่นคือเป็นแปดตะกร้านะครับ FC ครับ สี่ ผู้หนึ่ง ปู่ดำกับสี่ ปู่ขาวกับสี่ เอามาร่วมกันไว้ก็เป็นแปดนะครับเนาะ ก็ว่าสิบอก FC ดอกตัวนี้ครับ FC ครับ คันเว้าว่ามันแนว คันว่าอันเลขออกแล้วเขามาเว้าถืกกันเลยปฏิว่าอีกเนาะครับเนาะ ก็เลยอธิบายให้ฟังแต่งวดที่แล้ว บัดนี้งวดนี้ครับ FC ครับ ปู่ดำเพิ่นเอาทองมาเจ็ดตะกร้า ปู่ขาวเอาทองมาเจ็ดตะกร้า มาร่วมกัน ก่อนที่เอามาเจ็ดนี่ ปู่ขาวว่าจั่งซี้เด้ครับ ปู่ขาวว่า อันงวดก่อนนี่นะครับเนาะ ปู่ดำบอกคือแค่สองตัว ก็เลยให้ไปสองตะกร้านะครับ มันก็เลยเหลืออยู่สองตะกร้า พอปู่ขาวเหลืออยู่สองตะกร้า ปู่ขาวเลยว่าสิเอามาอีกห้าตะกร้าให้มันเป็นเจ็ด งวดนี้สิเอาหลายกว่าเก่าว่าซั่นว่าครับ FC ครับ ให้มันเป็นเจ็ดตะกร้า ก็เลยลงขันกันคนละเจ็ดตะกร้าครับ FC ครับ พอไว้ก็เลยเอามาร่วมกัน เจ็ดตะกร้าร่วมกันแล้วก็เป็น 14 เนาะครับเนาะ หนึ่ง เป็น 14 คืนแรกครับ FC ครับ เอา 714 ไปเสี่ยง บ่ฝันหยังครับ FC ครับผม บ่ฝันหยังนะครับเนาะ บัดนี้คืนที่สองคือมื้อคืนนี่ครับ FC ครับ ก็เลยตัดเจ็ดออก เอาแต่ 14 ไปเสี่ยงครับ ก่อนสินอนก็เลยอธิษฐานอีก ก็อธิษฐานว่าปู่เอ้ย เห็นดอก คันแม่น สิเป็นเลขตัวนี้อีหลีลูกหลานเอามาเสี่ยงทายเบิ่งนี่คันสิแม่นอีหลีไก่ฝันว่า ได้ของได้ มีคนเอาของเอาสิ่งของมาให้เด้อว่าซั่นว่า ครับ ก็เลย นอน 4 5 5 ทุ่มเป็นเวลานอนปกตินะครับเนาะ นอนแล้วก็เลยมาฝันครับพี่ครับผม ฝันว่าจังไดวะติบัดนี้ความฝันนะครับเด้อ ฝันว่าได้ขี่รถคันเก่าทะเบียน คัน7100นะครับพี่ครับผม ขี่ไป ไสบุ นะครับเนาะ ขี่มาแต่ไสบุครับพี่ครับขับมานะครับเนาะ เลยไปจอดไว้สิไปตลาดครับพี่ครับสิเข้าแต่นั้นแต่ตลาดไปซื้อของไปกินก่อนว่าซั่นว่า พอเปิดจอดรถแล้ว ก็เลยย่างมาเบิ่งหน้ารถ มันเกือบไปจุกับหม่องอันหม่องเพิ่นเอาเหล็กเอาแนวกั้นไว้เกือบไปจุกันโอ้เกือบต่ำตัวนี้ท่านว่าครับพี่ครับเกือบต่ำนะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้เบิ่งทะเบียนเพราะว่าเจ้าของฮู้อยู่แล้วทะเบียนคันไหนนะครับเนาะ71ครับพี่เก็บ100ครับพี่ครับทะเบียนนะครับเนาะ บัดนี้ผู้ชายผู้นึงจักไปขึ้นรถตะเหิงครับพี่ครับ พอเปิดประตูไว้บัดออกมาจากในรถเอ้าเจ้ามานอนอยู่ในรถตะเหิงว่าซั่นว่า นอนตะโดนแล้วว่าซั่นว่านอนอยู่หลังรถนะนอนอยู่ในแคปครับพี่หลังแคป ตะโดนแล้วว่าซั่นว่า นอนตะโดนนะเด้หนีว่าซั่นว่าโอ้ยว่าซั่นคอยปิดประตูไว้คอยล็อกรถไว้ฮ้อนก็ฮ้อนเจ้าหายใจออกจังไดว่าซั่นว่าครับพี่ครับ บ่เป็นหยังว่าซั่นว่าเพิ่นลงมาแล้วเพิ่นก็โอ้วิดตายแล้วว่าซั่นว่าครับพี่ครับผม ก็ได้ล็อกประตูไว้ไปเข้าตลาดบัดนี้ว่าซั่น ก็เลยย่างเข้าไปตลาด ครับ ก็พอไว้เอาเลข14ไปเสี่ยงนะครับเด้อลืมบอกนะครับเนาะเอาเลข14ไปเสี่ยงฝันแหวนครับก็มาฝันเห็นรถคัน71อัน00นี่แหละ ก็เลยพากันย่างเข้าตลาด ไปหาซื้อของซื้อกับข้าว ย่างไปบ่งไหนครับพี่ซี่ครับ ปรากฏว่า ย่างไป สิไปหาอันผู้สาวเก่าว่าซั่นตั้งแต่สมัยเจ้าของเป็นหนุ่มอยู่พุ่นนะครับพี่ซี่ครับ ไปหาผู้สาวเก่ามาขายของในตลาดว่าซั่น แต่ผู้สาวก็จะเป็นผู้ใดครับพี่ซี่ครับจะไปคิดพ่อจังได๋ค่อยไปฝันเห็นกับเจ้า ห่างกันมาได้50 ปีแล้วครับพี่ซี่ครับ <laughs> จังได๋ค่อยไปฝันคิดพ่อไปฝันเห็นกับเจ้าเนาะครับเนาะ ย่างไปบางนั้นเขาเจ้าขายผักก็บ่เห็นว่าซั่นครับพี่ซี่ครับบ่เห็นผู้สาวเก่าว่าซั่น ย่างไปบางนี้ปุ๊บก็เขาเจ้าก็เอาเนื้อหอยตรงโต้นไว้ขายเนื้อแดงยังครึ่งอยู่ สิไปหาซื้อ กับเขาอีหยังบุ ไปหาจังได๋ก็บ่ได้ครับพี่ซี่ครับ ย่างไปบางไหนก็มีแต่เนื้อหอยอดต้นอยู่เห็นบ่เอาเนื้อไอ้เคียวไว้นะของยำบ่ได้มันหยาบว่าซั่น <laughs> ในความฝันเนาะครับเนาะ มันหยาบ ยำบ่ได้ว่าซั่นครับพี่ซี่ครับไปบางไหนเห็นแต่เนื้อหอยอ่อนต้นเดียนอยู่คนขายเนื้อหลายหลายครับคนขายปลาขายหญ้าก็ว่างเต็มพื้นอยู่ นะครับเนาะคนหลายไปตลาดกับสวนซานซานอยู่อันในความคิดจักสิไปจะหาเอาอีหยังแต่ว่าไปเห็นแต่เนื้อหอยอ่อนต้นเตียนอยู่ ก็เลยไปได้อัน หวดเข่าไหมครับหวดหนึ่งเข่าไหม หวดหนึ่งเข่า ระบาดนี้ก็ อันมีเข่ามาแล้วเรียบร้อยแล้วใส่ในหวด สิไปฝากเขาเจ้าหนึ่งว่าซั่นครับพี่ครับหิวหวดกับเข่านั่นหิวต้องตอนหิวติดมือเป็นซั่นล่ะ หวดกับเข่าหิวไปน้ำก็ย่อยโยดโยดโยดไปน้ำมันเอาเข้ามาเนาะครับเนาะ กระซิบให้น้ำเฮียน้ำไปน้อยโยดโยดไปครับเนาะ ย่างไปอีกครับพี่ครับ บัดนี้ เห็นเนื้อหลายๆนะครับพี่ไปยืนพิงกันเขียงเนี่ยเขาเจ้าอยู่นะ ทั้งหลังข้างครัวนี่ไปอันพิงเขียงเนี่ยเขาเจ้าอยู่ครับพี่ครับก็ยังบ่ซื้อเนื้อ ว่าสิซื้อ ก็บ่ซื้อจะเทียเนื้อก็ได้จักเป็นหยังค่อยบ่ซื้อเนื้อครับพี่ครับ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งว่า เดี๋ยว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 ว่าซั่นว่าผู้หญิงผู้หนึ่ง จักเป็นผู้ใดครับพี่ครับ เพิ่นเว้าอีหยังบุวานเพิ่นเว้านำเจ้าของบ่แม่นเพิ่นเว้ากับผู้อื่นพุ่นน่ะ แห่งว่านาอยู่ใกล้ๆกันเลยครับเกือบนานี่เกือบต่ำกันกับเราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหันงวกไปผู้เดียวเนาะครับเนาะเกือบต่ำกับเราจักแม่นเว้าเราเว้าอีหยังจำบ่ได้ครับแต่เว้าอยู่จำบ่ได้ ก็เลยย่างปีนขึ้นเทิงๆไปย่างหาซื้อกับข้าวต่อว่าซั่น ย่างหาอ้อมตลาดแล้วมีแต่เขียงเนี่ยครับพี่กับหอยอ้นโต๊ะเด่นเตียนอยู่เนื้อแดงจึงครึงอยู่ เห็น หอยอ้นโต๊ะเด่นเตียนอยู่ คันมันมา เห็นเนื้อหลายครับพี่ครับเนื้อเห็นหลาย บัดที่ไปซื้อได้บัด อันย่างไปย่างเป็น มองสุดท้ายมองเขียงเนี่ยเขาเจ้ามีเฮ็ดเนื้อสุกไว้พร้อมทอดไว้พร้อมเนาะครับเนาะแล้วก็เนื้อแดงที่คือหอยอยู่ ไปถามซื้อไปซื้อเนื้อสุกก็เจ้า ซื้อเนื้อบ่เป็นซื้อดอกครับพี่ครับบ่รู้เป็นซื้อดอกมันเป็นยังไงบุคือยังทอดใหม่โพดถึงยังไงแหละเป็นออกดำๆเป็นยังไงบุจับขึ้นมาพวงหนึ่ง อันในใจเจ้าของว่าพวงตกพวงละ20 บาทแล้วว่าซั่นว่า ก็เลยหยิบขึ้นมามันติดสองพวงเอาซ้ำนี่แหละว่าซั่นว่าเอาสองพวงครับพี่ครับมันมีสองพวงติดกันเลยครับเอาแค่สองพวงกันละ เอาไป อัน ให้เขาเจ้าสิใส่ถุง ในใจเจ้าของกันว่าต้องพวงละ20 บาทสองพวงต้อง40 บาทแต่ว่าผู้ขายบอกว่า30 บาทเท่านั้นละว่าซั่น ก็เลย มันบ่เป็นตาเอาเนาะครับเนาะเนื้อนะบ่เป็นตาเอา30ว่าซั่นว่า30เท่านั้นละว่าซั่นว่า โอ้30สาว่าซั่นว่าเราว่าเราบ่ว่า30 30สาว่าซั่น จะเข้าบ่ทันได้ต่อเลยเราว่า30สาก็เลยเอาใส่ถุงให้ ใส่ถุงให้ใส่ถุงให้เรา แล้วเอาเนื้อสุกนะครับใส่ถุงให้ แล้วก็กับ อีหยังอีกเนาะมันจำบ่ได้ครับอันนี้ เนื้อสุกกับเนื้อดิบบ่มันจังได ก็จำบ่ได้อันเนื้อดิบเอาแต่เนื้อสุกใส่ขนาดเพิ่นว่า30 บาท ใส่ถุงแล้วก็เลยเอานะครับเนาะ เอาก็เลยย่างไปอันสิกลับสิครับสิครับสิกลับ สิได้ของอันทั้งได้เข่าหั่นล่ะ ได้เข่าใส่อันในหวดนั่นหิ้วไปบ่ทันในหนึ่งเด้ครับข้าวสารเป็นข้าวมาอยู่บ่ทันในหนึ่งกับเนื้อถุงหนึ่งกับอีหยังอีกบุเห็นว่าเต็มไม้เต็มมือแล้วว่าซะไปได้ ก็เลยมาหูเมื่อครับพี่ครับบ่ทันได้กลับมาหารถเจ้าของกันไปหูเมื่อก่อน ครับรถทะเบียนคัน71ครับ7100คันนั้นเนาะครับเนาะก็เลยหูเมื่อแล้วก็มาคิดเบิ่งว่าเออเจ้าของเอาเลข14ไปเสี่ยงเลข14ของปู่ดำไปเสี่ยงนี่ เลขคิดว่าเข้าแล้วครับพี่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ ก็เลยไปเห็นเนื้อหอยโอนตูนเอ็นเตียนอยู่หั่น ก็บ่เลยบ่ได้เนื้อนะครับพี่ครับได้ไปในเนื้อสุกแค่สองพวง แล้วก็กับเนื้อ สิแม่นเนื้อนะครับเพิ่นใส่ถุงให้ เพิ่นว่า30สาว่าซั่นครับพี่ครับ ก็เลยว่าเจ้าของเสี่ยงเลข14นี่เลขคงสิเข้าแล้วครับ FC ครับ เลขคงสิเข้าแล้วก็เลยแบ่งปันให้ FC กันทุกคนนะครับเนาะ เลข14กับเพิ่นว่า30สานะครับ FC ครับ มันก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าได้เนื้อแค่2พวงติดกันเท่านั้น คือสิได้เลขนี้ได้แค่2ตัว3ตัวนี่คือสิบ่ได้ครับพี่ครับ แต่บ่ได้ลงให้คือ1771ตัวเก่าของปู่ดำงวดที่ผ่านมานะครับเนาะให้ฝันอีกก่อนครับพี่ครับเพราะว่าสิเสี่ยงไว้อีกว่าสิซื้อลอตเตอรี่มาบัดนี้นะครับซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็สิมาเสี่ยงฝันอีกทีนึงว่า มันสิแม่นตัวนี้อีหลีบ่นะครับเนาะ FC ครับผม คันมันแม่น14อีหลีนี่ปุ๊บนี่คงสิฝันว่าได้เนื้อซุ่มไป อันหอยอดตัวเตียนอยู่นั่นล่ะครับพี่ครับสิได้เนื้อซุ่มนั่นล่ะ คันแม่นซื้อมาแล้วฝันนั่นเกี่ยวกับอันนี้นะครับนะเกี่ยวกับเลขชุด14นี่ครับเพราะว่าพอไว้สิไปซื้อ14เอาไว้งวดนี้พอไว้เน้น14แต่ว่า30นี่ฟังไว้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าบ่ทันได้มั่นใจคันแม่นแม่นอีหลีกับเพิ่นก็คงสิมาย้ำให้เฮาได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่ครับผม แต่ว่า สิมั่นใจนี่คือ14เนี่ยตัวเสี่ยงนี่ล่ะ บ่เคยฝัน อันเห็นเนื้อหอยอ่อนต้นเต้นทีนะครับ FC ครับยังเห็นก็เห็นแต่ผ่านไปซื่อๆอันนั้นถือนะครับว่าเห็นเนื้อซื่อนี่ก็ถือครับ FC ก็แต่บ่ได้หลายในหน่อยๆครับ อันนี้คือความฝันของพ่อไหวด้วยครับเด้อ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าพ่อไหวเป็นผู้ฝันก็งวดที่แล้วก็ฝันบ่เข้านะครับเนาะฝันได้ 63 ตัวเดียวนะครับเนาะ 63 แล้วก็ 630 นั่นแหละครับ FC ครับผม มันก็บ่เข้าสำหรับงวดนี้ ความฝันก็คือความฝันนะครับเด้อ มันสิเป็นจริงหรือบ่ก็ฟังไปเรื่อยนะครับเนาะ ถ้าแม่นฝันดีอีหลีก็สิออกมาออกคลิปให้ FC ทุกท่านทุกคนได้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนครับผมที่ชมคลิปจนจบ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม